คลิปนี้ก็พามาลงสนามแล้วนะครับสำหรับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายของ MASARU เอส ซี เอส นะครับ สี่หนึ่งห้า รุ่นนี้ก็จับได้ถนัดมือมากๆ ผมจัดมาตัดทุกท่าให้พี่ๆดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแนวนอนแนวตั้งแนวเฉียง หรือว่าจะเป็นการทะแยงแทงเข้าไปข้างในนะครับ พี่ๆรอดูกันได้เลยตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ และด้วยความที่เขามีบาร์ที่เรียวยาวนะครับ มันก็จะทำให้รอบเนี่ยจัดนะเมื่อรอบจัดนะครับแม้ว่าจะเป็นโซ่ที่มีขนาดเล็กขนาดหนึ่งทับสี่เนี่ยแต่ว่าการตัดใช้งานก็สามารถตัดได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ พี่ๆก็สามารถมีไว้ใช้สำหรับการตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้นะครับก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จัดท่าพิเศษมาให้พี่ๆดูกันด้วยนะครับสำหรับการตัดเข้าไปในลำต้นแบบนี้นะครับทะแยงแทงเข้าไปข้างในให้พี่ๆดูครับเนี่ยมันสามารถสอดได้จนสุดแบบนี้เลยนะครับตัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพี่ๆจะได้มั่นใจว่าประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแม้ว่าปกติเราก็คงไม่ได้ตัดในท่าทางที่มันเป็นแบบนี้หรอกนะครับผมเป็นการตัดเล่นให้พี่ๆดูนะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะก็พอเพียงเท่านี้นะครับผมก็ทำการล้มให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็ตัดแค่นี้เองนะครับสำหรับใครที่สนใจมันมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นนะ เอส ซี เอส สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งห้า แล้วก็ สี่สองศูนย์ นะครับ